ฮือฮา งานแต่งเจ้าบ่าวอายุ 80 ปีกับเจ้าสาวอายุ 67 ปี เผยพบรักกันในชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้าน ฮือฮา งานแต่งเจ้าบ่าวอายุ 80 ปีกับเจ้าสาวอายุ 67 ปี เผยพบรักกันในชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้าน วันที่ 4 มีนาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านถ้ำครกหมู่ 2 ตำบลคูหา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ได้มีงานแต่งงานที่สร้างความฮือฮาพร้อมกับความน่ารักของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง ที่ทำให้หนุ่มๆ สาวๆ ต้องอิจฉา ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยเจ้าสาวคือนางสาววิไลมุก สิทธิจินดา อายุ 67 ส่วนเจ้าบ่าวคือนายลับชัยขวัญอายุ 80 ปี โดยมีสินสอดทองหมั้นเป็นเงินสด 99,999 บาท สร้อยคือทองคำหนัก 1 บาท แหวนทอง 2 สลึง และบ้านเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็อยู่ห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตร รายงานข่าวระบุว่าพิธีสมรสของทั้งคู่มีการแห่ขบวนขันหมากเหมือนกับงานแต่ทั่วไป มีทั้งนางรำและขบวนกลองยาวแห่ขบวนมาจากบ้านเจ้าบ่าวด้วยการเดินและมาถึงที่บ้านเจ้าสาว มีประตูเงินประตูทองกั้นไว้ โดยมีญาติพี่น้องสมาชิกในชมรมผู้สูงอายุ และชาวบ้านมาแสดงความยินดีอย่างเนืองแน่น และมีนายปัญญา ศรีทองสุข นายก อบต. คูหา อำเภอสะบ้าย้อยมาเป็นประธานในพิธีแต่งงาน นอกจากนี้งานเลี้ยงในตอนเย็นที่บ้านเจ้าสาวได้มีเวทีร้องเพลงและงานสังสรรค์ โดยมีชมรมผู้สูงอายุและชาวบ้านต่างร้องเพลงเก่าอย่างสนุกสนาน ได้พบรักกันในชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้านประมาณ 1 ปี ก่อนที่จะตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในบั้นปลายของชีวิต นอกจากนี้งานเลี้ยงในตอนเย็นที่บ้านเจ้าสาวได้มีเวทีร้องเพลงและงานสังสรรค์ โดยมีชมรมผู้สูงอายุและชาวบ้านต่างร้องเพลงเก่าอย่างสนุกสนาน ทั้งนี้นายลับเจ้าบ่าวมีบุตรกับภรรยาคนแรกที่เสียชีวิตไปแล้ว 3 คน ส่วนนางวิไลเจ้าสาวมีบุตร 3 คน ส่วนสามีเก่าได้เสียชีวิตไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชนออนไลน์ มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ